พาหมาเที่ยว by K.U.Garden
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ที่พิรมคาเฟ่ค่ะ วันนี้นะเราจะมาโชว์ทุกคนให้ดูว่า พาน้องหมามาเที่ยวเขาใหญ่มีที่ไหนพาไปได้บ้างค่ะ แล้วก็นี่เป็นที่ที่หนึ่งที่เรามาแวะพักกันนะคะพิรมคาเฟ่อนุญาตให้สก๊อตเข้ามาได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างและที่อื่นเนี่ยมีที่ไหนที่พาน้องหมาไปได้บ้างค่ะ
ใครที่เลี้ยงหมาใหญ่นะคะ จะรู้เลยว่าเรามีความยากในการพาน้องเที่ยวมากกว่าการพาน้องหมาตัวเล็ก หรือว่าสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กมาเที่ยวมากกว่าค่ะ เพราะว่าในร้านอาหารบางร้าน หรือว่าสถานที่บางที่จะไม่ได้อนุญาตให้น้องเข้านะ เพราะว่าน้องอาจจะไปรบกวนแขกคนอื่นๆได้ค่ะ แต่โชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่รมคาเฟ่เขาใจดีสุดๆ เขาอนุญาตให้น้องหมาใหญ่แบบสก๊อตเข้ามาเดินเล่นใช้บริการสั่งอาหารได้ภายในพื้นที่เลยค่ะ เพียงแต่ว่าขอแค่นิดเดียวค่ะ ขออย่าให้น้องหมาเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ห้องแอร์เพราะอาจจะเป็นการรบกวนแขกท่านอื่นๆได้ค่ะ จุดเด่นของพิรมคาเฟ่นะคะ นอกจากอาหารจะรสชาติโอเคแล้วเนี่ย ยังมีสถานที่กว้างเหมาะสำหรับการใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ และที่สำคัญมี lake ขนาดใหญ่มาก ที่สะท้อนท้องฟ้าลงมาบนพื้นน้ำสวยงามถ่ายรูปแล้วเก๋สุดๆเลยค่ะ
ที่ที่สองที่เรามานะคะ ก็คือครัวกำปั่นค่ะ ใครที่สนใจจะมา หากินอาหารรสชาติดีๆเข้มข้นแบบไทยๆนะคะ ก็คือพาน้องหมามาได้ด้วยเหมือนกันค่ะครัวกำปั่น ค่ะแล้วก็นี่นะคะก็คือเป็นที่ที่สองที่เรามาแล้วนะคะ ที่ครัวกำปั่นแล้วก็มีอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอยู่ตรงหน้าเราเป็นอาหารสไตล์ไทยๆนะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาอนุญาตให้เอาน้องหมามาได้ด้วยเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจจะพาน้องหมามาที่เขาใหญ่ก็สามารถมาแวะที่นี่ได้เลย
ครัวกำปั่นนะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์ไทยบ้านๆค่ะ เขาไม่ซีเรียสเลยกับการพาน้องเข้ามาในร้านอาหารได้เลยค่ะ เพียงแต่ติดนิดเดียวอาจจะมีน้องหมาเจ้าถิ่นอยู่ข้างหลัง แต่ว่าก๊อตอยู่ข้างหน้าก็เลยสบายใจหายห่วง แล้วก็อาหารอร่อยมากๆ
และนี่เป็นที่ที่3นะคะ เป็นที่ที่เราพักนะคะ คือโรงแรมเทมาท่าแกลมปิ้งค่ะ มันจะเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัวเลย เป็นการแคมปิ้งอย่างหรูหรา ที่นี่นะคะ อนุญาตให้น้องหมาเข้า และก็ความพิเศษคือมันกว้างมาก คือมีพื้นที่ให้น้องหมาวิ่งเล่นได้เต็มที่ แล้วก๊อตก็คือชอบมากๆเลยนะคะ ใครที่มาเขาใหญ่แล้วก็มองหาโรงแรมว่าที่ไหนน่าจะมีที่ให้น้องหมา แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว ไม่มีหมาเจ้าถิ่นปลอดภัย หมาเดินเล่นได้ทั่วไปหมด ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ เทมาท่าแกลมปิ้งค่ะ
จุดเด่นของเทมาท่านะคะ ก็คือการมีพื้นที่กว้างขวาง มีพื้นที่ indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ ส่วน outdoor เนี่ยคือบรรยากาศดีมาก ด้านบนก็จะชิลๆหน่อย ใกล้กับห้องพัก ส่วนด้านล่างก็สามารถมาปิ้งบาร์บีคิวสังสรรค์กับเพื่อนๆได้เลย ด้านในก็ตกแต่งสวยงามน่าอยู่ค่ะ มี Netflix ด้วยนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ก๊อตมาที่เทมาท่านะคะ แต่ว่าเรามาเป็นครั้งที่2แล้ว เพราะว่าก๊อตชอบที่นี่มากๆ รู้สึกปลอดภัย แล้วก็มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นแบบสบายใจมากๆเลย ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราเยอะๆนะ